สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็เจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะกับเมนูง่ายๆค่ะวันนี้ขวัญจะพาเพื่อนๆไปทำมาม่าผัดซีอิ๊วหมูนะคะซึ่งเป็นอีกเมนูหนึ่งที่เราสามารถทำได้ง่ายหาวัตถุดิบได้ง่ายด้วยค่ะยังไงถ้าเพื่อนๆดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องและกดสั่นกระดิ่งช่องไว้เพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้ขวัญทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะคะไปทำกันเลยค่ะนำหมูประมาณ150กรัมนะคะหั่นเป็นชิ้นบางๆประมาณเท่านี้ค่ะเมื่อเตรียมในส่วนของหมูเสร็จแล้วนะคะเราก็มาเตรียมในส่วนของการต้มเส้นมาม่าค่ะขวัญใช้ยำยำจัมโบ้นะคะซองสีเขียวต้มแค่ให้เส้นมาม่าแตกตัวไม่หักนะคะไม่ต้องให้เข้าสุกดีค่ะเมื่อเราได้เส้นมาม่าตามที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะใช้กระทะตัวเดิมที่เราต้มมาม่าค่ะใส่น้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะตามด้วยกระเทียมผัดให้เหลืองเลยนะคะจากนั้นใช้ไข่ไก่2ฟองค่ะยีไข่ให้แตกและรอให้เข้าเซตสักนิดนึงนะคะจากนั้นนำเนื้อหมู150กรัมใส่ลงไปค่ะผัดให้หมูสุกดีนะคะคะน้าตามปริมาณที่ชอบค่ะเมื่อเนื้อหมูของเราเริ่มสุกแล้วก็ทำการปรุงได้เลยค่ะใช้ซอสฝาเขียวนะคะซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะค่ะซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะ1ช้อนโต๊ะแล้วก็อีกครึ่งช้อนผัดซีอิ๊วหมูนี้เราทำค่อนข้างออกจะหวานนิดนึงนะคะจากนั้นใส่ซีอิ๊วหวานนะคะซีอิ๊วดำตามปริมาณที่เราชอบในระดับความเข้มได้เลยค่ะนำเส้นใส่ลงไปผัดนะคะคลุกให้เข้ากันเพิ่มรสชาติที่แซ่บนัวด้วยผงปรุงรสนะคะผงชูรสค่ะ จากนั้นขวัญจะพาเพื่อนๆไปทำการห่อไข่นะคะ ตอกไข่ไก่ลงไป1ฟองค่ะ ยีให้แตกสักเล็กน้อยนะคะ เกลี่ยๆให้เป็นแผ่นใหญ่ๆสักนิดนึงค่ะ รอให้ไข่เซ็ตตัวสักพักนะคะ จากนั้นเราก็นำมาม่าลงไปเกลี่ยลงไป ให้ทั่วไข่เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็นำจานนะคะ ที่เราจะใส่คว่ำลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านก็จะได้ออกมาประมาณหน้าตาแบบนี้นะคะ ผัดซีอิ๊ว มาม่าผัดซีอิ๊วหมูของขวัญก็เสร็จแล้วนะคะ ยังไงวันนี้ขวัญต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปให้ขวัญจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่มีให้ขวัญเสมอมานะคะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย